สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมนะครับในช่อง Master หมี Channel นะครับก่อนอื่นนะครับผมฝากทุกๆคนเนี่ยช่วยกดติดตามนะครับแล้วก็กดถูกใจให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับหลายๆคนคงสงสัยนะว่าผมหายหน้าไปไหนมานะครับผมเนี่ยติดงานนะก็เลยไม่ค่อยได้วิ่งงานนะช่วงนี้หลายเดือนเหมือนกันนะประมาณ สี่ห้า เดือนได้มั้งใช่ไหมแอมสี่ สี่ห้าเดือนนะครับก็ไม่ได้วิ่งเลยก็วันนี้เนี่ยผมก็อยากจะออกมาลองระบบดูนะว่าผมไม่ได้วิ่งนานๆเนี่ยงานจะยังเด้งอยู่ไหมนะครับหลายไอช่วงที่ผ่านมาผมก็เห็นข่าวเกี่ยวกับ Grab เยอะนะไม่ว่าจะเป็นพวก ลดค่ารอบนะครับปัญหาเกี่ยวกับงานเกี่ยวเกี่ยวกับพี่ไรเดอร์มันไม่ได้เป็นเฉพาะ Grab อย่างเดียวนะมันก็เป็นทุกค่ายแหละ วันนี้เนี่ยเราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้วิ่งเลยก็เลยไม่รู้ข่าวสารอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นนะครับวันนี้เนี่ยผมจะออกมาลองดูนะว่างานเนี่ยจะยังเด้งอยู่ไหมนะถ้าไม่ได้วิ่งนานๆนะครับ ก็คือตอนนี้เย็นๆเนี่ยผมอาจจะออกมาวิ่งทำทำคลิปนะครับเพราะว่าตอนนี้งานก็เริ่มเบาๆนะตอนนั้นงานเยอะมากเลยนะครับงานเยอะมากก็เลยไม่ได้มีเวลาวิ่งเลยผมเนี่ยทำงาน รับเหมานะครับรับเหมาต่อเติมบ้าน นะครับก็เลยไม่มีเวลาเลยตอนนี้เนี่ยเริ่มมีเวลานะก็จะกลับมาทำคลิปเกี่ยวกับ Grab นะครับ มันก็เป็นอะไรที่ดีอย่างนะคือทุกคนที่เข้ามาวิ่งใหม่ก็ได้เห็นนะครับว่า ผมมาวิ่งตอนเนี้ยเหมือนกับผมแบบวิ่งใหม่ๆเลยนะครับเริ่มวิ่งใหม่แล้วเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันก็ดูไปเรื่อยๆนะครับว่าผมมาเริ่มวิ่งใหม่เนี่ยงานจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดระบบก่อนตอนนี้ห้าโมงห้าโมงนิดๆนะ ห้าโมงเท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้ห้าโมงสิบหก ผมกะว่าจะวิ่งถึงประมาณสองสามทุ่มพอนะครับแล้วก็มาดูกันว่างานจะเด้งไหมนะครับเด้งก็เด้งก็ได้ไม่เด้งก็ได้นะครับก็ออกมาลองกันเดี๋ยวผมไปเปิดระบบก่อนครับไปครับ เข้ามา ที่หน้าแอป Grab นะเดี๋ยวขอเปิด เปิดออนไลน์แป๊บหนึ่ง อ่าตอนนี้ก็ต้องถ่ายรูปยืนยันตัวตนนะครับ แป๊บหนึ่งถอดแมสก่อน คุณถูกระงับงานนะครับเขาจะให้ส่งเวลาเปิดมาเนี่ยเขาก็จะให้ส่งข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเอ่อทางด้านสุขภาพนะครับเดี๋ยวผมส่งข้อมูลก่อน ไม่ได้วิ่งนานนะทุกคนไม่รู้ว่างานจะเด้งหรือเปล่านะครับแต่เด้งไม่เด้งก็ไม่เป็นไร เด้งสักตัวนึงก็ยังดีนะเพราะว่า Grab ถ้าไม่ได้วิ่งนานๆอ่ะ เขาบอกว่าแค่หกเดือนระบบมันจะตัดนะครับ ส่งข้อมูล ปึ๊บเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดกลับ กดออนไลน์ ตอนนี้นะครับผมเปิดระบบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูประเภทงาน เปิดบลูทูธเปิดบลูทูธคืออะไรอ่ะ เขาให้เปิดบลูทูธด้วยเหรอ เปิดบลูทูธเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดส่งต้องเปิดปะ
เปิดมั้ง
เปิดเหรออ่าเปิดเปิดก็ได้เปิดก็เปิด ผมไม่รู้นะตอนนี้ระบบมันมาใหม่นะเราก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ประเภทการรับงาน
เปิดทุกตัวเลย
ผมเปิดหมดเลยแล้วกันประเภทการรับงานนะมี Express grabfood grabmart Express Shop เปิดให้หมดแล้วกัน Grab Win ไม่เปิดเพราะว่า วันนี้นะครับ พาผู้โดยสารมานั่งด้วยนะครับ อ่าตอนนี้ผมเปิดรับงานเรียบร้อยแล้ว ผมเนี่ยเมื่อกี้ถ่ายคลิปเสร็จใช่ไหมตอนที่อัดหน้าจอให้ทุกๆคนดูว่าผมกำลังออนไลน์อ่ะพอผมกดออนไลน์เสร็จใช่ไหม งานเด้งเลย Express Shop เดี๋ยวผมขึ้นมาให้ดูหน้าจอ เป็นร้านพิซซ่านะครับ Express Shop เดี๋ยวผมจะไปรับเอ่อ อาหารที่ร้านพิซซ่านะครับค่าส่งหกสิบกว่าบาทมาเมื่อกี้ที่ผมเห็นนะครับไปเดี๋ยวเราไปร้านพิซซ่ากัน ตอนนี้นะครับผมถึงร้านพิซซ่าเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปแจ้งเลขออเดอร์ออเดอร์แรกเด้งไวนะ เปิดแบบเปิดระบบปุ๊บเด้งเลยเราเข้าไปแจ้งเลขออเดอร์ในร้านกันนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันนะครับที่หมู่บ้านนักกีฬาแหลมทองผมไม่ได้ติดกระเป๋ามานั้นน่ะแต่ว่ามีคนถือให้นะ เอ้ยกระเป๋ากระเป๋าส่วนตัวนะอันนี้ป้าเดี๋ยวไปส่งลูกค้ากันครับ สำหรับงานแรกวันนี้นะเด้งอย่างไวเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะวันนี้จะได้กี่งานไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวลูกค้ารอ ผมก็ได้ทำการส่งอาหารนะครับออเดอร์แรกเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้โชคดีครับออเดอร์แรกมาก็โชคดีเลยเมื่อกี้ค่าส่งหกสิบกว่าบาทใช่ไหมแล้วลูกค้าให้ทิปเพิ่มอีกสี่สิบบาทโอ้โหเป็นไงงานแรกถือว่าเปิดเลิกดีนะไม่ได้วิ่งนานมาเจองานแรกก็มีกำลังใจเลยนะครับได้ทิปมาตั้งสี่สิบบาทผมลืมบอกทุกคนไปนะวันนี้เนี่ยผมไม่ได้เติมเครดิตรับงานนะเครดิตรับงานผมเป็นศูนย์บาทนะแต่มีในกระเป๋าเงินติดอยู่นิดๆหน่อยๆเก้าสิบกว่าบาทนะครับก็ลองดูนะวันนี้ยังไม่เติมหรอกเดี๋ยวค่อยเติมวันหลังอยากจะออกมาลองดูไงว่าเครดิตไม่มีด้วยแล้วก็ไม่ได้วิ่งนานๆด้วยเนี่ยงานจะเด้งไหมเดี๋ยวเรามารองานตัวที่สองนะแล้วก็มาดูกันว่างานตัวที่สองเนี่ยมันจะเด้งตอนไหนตอนเนี้ยฟ้าเริ่มครึ้มแล้วฝนตกดูเลย โคตรมืดเลย ผมอยู่แถวหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทองนะเดี๋ยวเราไปรอแถวแถวบ้านแล้วกันแถวรามคำแหงแถวร่มเกล้านะครับเดี๋ยวขับย้อนไปเดี๋ยวงานตัวที่สองมาเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงว่าจะได้อาหารหรือว่า express ไปครับไป ตอนนี้นะครับผมได้ออเดอร์ที่สองนะร้านเตี๋ยวกับตำ ตอนนี้เป็นเวลา
เดี๋ยวกระตัง
หก หกโมงสี่สิบกว่าก็รอนานอยู่เหมือนกันนะจะได้งานตัวที่สองแต่ก็แต่ก็ยังดียังได้ ได้ค่าส่ง ได้ค่าส่งกี่บาทนะเมื่อกี้สี่สิบกว่าบาทเดี๋ยวผมขึ้นมาให้ดูที่หน้าจอ
สี่สิบสี่
ได้ค่าส่งสี่สิบกว่าบาท โอ้โหเสียงเสียงรถอย่างดังเลย ได้ค่าส่งประมาณสี่สิบกว่าบาทนะครับบวกแล้วก็บวกอีกหกบาทใช่ไหมค่าส่งนี่ตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านแล้ว
รวมเป็นห้าสิบบาท
เออเดี๋ยวเข้าไปแจ้งออเดอร์ก่อนงานที่สองก็มานะแต่รอนานนิดนึงแต่ก็ยังมานะครับเดี๋ยวเข้าไปรับอาหารแป๊บนึง ผมรับออเดอร์มาแล้วนะครับ นี่ ร้านทำอย่างไวอ่ะ เดินเข้าไปปุ๊บได้ออเดอร์เลย หรือว่ามันเป็นแบบใหม่ว่าแบบเขาทำไว้ก่อนแล้วก็ค่อยงานค่อยเด้งอ่ะ ใช่
ใช่
เออถึงว่า
ต้องออเดอร์เสร็จแล้วถึงจะกดเรียกยืนยัน
ถึงว่างานแม่งไว ผมได้ออเดอร์ใช่ไหมแล้วผมก็เดินไปที่ร้านเดินปุ๊บ
ไม่ได้ขับนานก็งี้ละค่ะ
ฮะ
ไม่ได้ขับนานก็งี้ละค่ะ
เออไม่ได้ขับนานไม่ได้ขับจริงๆมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะเมื่อกี้กดไปเจอจองรอบจองอะไรก็ไม่รู้ เอองานที่สองมาแล้วเดี๋ยวเราไปส่งอาหารให้ลูกค้าก่อนแล้วก็มารองานที่สามกันว่าจะ มาได้อีกทีกี่โมงนี่ถ้าฝนตกก็อาจจะไม่วิ่งต่อเนี่ยดูดิ ฟ้าโคตรครึ้มอ่ะผมอยู่ที่ร่มเกล้านะดูดิ อย่างมืดเลย ไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปส่งลูกค้าก่อน ไปแล้วครับ ผมได้ทำการส่งออเดอร์ที่สองเรียบร้อยแล้วนะ เจอลูกค้าใจดีอีกแล้วครับ เมื่อกี้ลูกค้าให้ทิปมายี่สิบห้าบาทโอ้โห แล้วก็วันนี้ผมได้ทิปไปสองรอบนะ ออเดอร์แรกได้ทิปสี่สิบบาท แล้วก็ออเดอร์นี้ใช่ไหมก็ได้ทิปอีกยี่สิบห้าบาทเป็นหกสิบห้าบาทแล้วตอนนี้งานที่สามผมเด้งมาแล้วนะเด้งสวนขึ้นมาเลยร้านกูโรตี ค่าส่งสี่สิบเอ็ดบวกหกนะครับเป็นไงเป็นไงงานที่สามเด้งแล้วเออถือเป็น เปิดเลิกดีนะวันนี้นะออกมาไม่ได้ขับนานออกมาปุ๊บ ได้สามงานพอได้อยู่ไม่รู้ว่าแอปมันหลอกล่อหรือเปล่านะหลอกล่อแบบให้เราออกมาขับ Grab มา <laughs> ตอนนี้ได้งานสามแล้วเดี๋ยวผม ไปรับไปรับอาหารก่อน นะครับไปรับอาหารแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยผมถึงร้านเอ่อกูโรตีชาชักแล้วนะ งานนี้เนี่ยผมได้ไปส่งแถวแถวแยกมินบุรีเมื่อกี้มาจากร่มเกล้าใช่ไหมมาส่งเส้นถนนร่มเกล้านะครับเดี๋ยวเราไปส่งที่แยกมินแล้วเราก็จะไปรองานที่มินเลยนะครับไปรองานที่มินเราจะไม่ย้อนกลับไปร่มเกล้าแล้วก็คือไปส่งตรงไหนก็รองานตรงนั้นน่ะผมกะจะขับแค่ประมาณสามทุ่มพอนะวันนี้นะดูว่าเราจะได้งานที่สี่ไหมแต่งานที่สองงานที่ผ่านมาแม่งดีกว่าได้ทิป หกสิบ หกสิบหกสิบห้าบาทแล้วถ้างานนี้ได้ทิปที่แบบแจ๋วเลยนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปรออาหารก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าร้านค้าบอกว่ายังทำไม่เสร็จไปครับเดี๋ยวเข้าไปรอในร้าน ได้ออเดอร์แล้วทุกคนไวอยู่นะก็ก็ถือว่าไม่ช้านะขนาดเขามีออเดอร์คาอยู่ก็ยังไว เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้าแถวแถวคอนโดแถว คอนโดทำใหม่แถวแยกมินนะ ไปครับ ตอนนี้นะครับและแล้วงานที่สี่ก็เด้งมาแล้วนะครับเป็นร้านพิซซ่าว่างานแม่งเด้งดีว่ะ มันแบบ เอ ไอ มันหลอกล่อว่าแบบ แรกๆก็เด้งดีๆไว้ก่อนเพื่อให้แบบออกมาขับ ผมได้งานที่สี่นะเป็นร้านพิซซ่านะครับเป็นงาน Express Shop Express Shop ค่าส่งสี่สิบสี่บาท เนี่ยผมถึงร้านแล้วนะกำลังเข้าไปรับอาหารเดี๋ยวผมขอเข้าไปรับอาหารแป๊บนึงนะ ร้านพิซซ่าอยู่แถวๆในตลาดมินนะครับ ได้นะครับพิซซ่า ไวไวมาก เอ็กเพนะมันก็เลยไวดีนะผมเอาคนมาช่วยถือด้วยนะพิซซ่าเบื่อเวลาใส่กระเป๋าอ่ะนี่ผมจะเล่าอะไรให้ฟัง เคยได้งานเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงขอขอนอกเรื่องแป๊บนึงผมเคยได้งานพิซซ่าใช่ไหม แล้วทีเนี้ย มันไม่ใช่ร้านพิซซ่าแบบนี้เป็นร้านพิซซ่าธรรมดาใช่ไหม
กล่องสีขาว
เออมันเป็นกล่องสีขาวแล้ววันนั้นผมพาแฟนผมไปด้วยผมก็บอกอ่ะถือให้หน่อยแม่งไม่รู้แม่งคิดว่านาฬิกาแม่งกอดแบบกอดแน่นเลยอะกอดแบบแล้วแล้วกล่องแม่งพลิกอะแม่งคิดว่านาฬิกาใช่ป่ะ ผมก็หันไปเห็นพอดีโอ้โหไม่ทันแล้วทุกคนกอดแบบผมถาม <laughs> ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> แม่งจริงๆมันก็น่าจะรู้เรื่องนะเออมันแบบ
เซลล์เซลล์เซลล์ประสาทสัมผัสความร้อนมันยังไม่ทำงานไง
ไม่ถามจริงไม่รู้สึกอุ่นๆบ้างเหรอ
ไม่อะครึ่งชั่วโมงแรกยังไม่รู้สึกอะไร
แม่งกอดแบบแม่งกอดกล่องพิซซ่าแน่นเลยผมหันไปเห็นพอดีผมไม่ทัน ไม่ทันนะครับแล้วพิซซ่าชีสด้วยคิดดูแล้วกัน เดี๋ยว
เป็นซาหน้ารวม
เดี๋ยวลูกค้ารอนานไปแล้วเดี๋ยวผมไปส่งลูกค้าแป๊บนึงออเดอร์ที่สี่แล้วนะที่สี่นะไปครับไป ตอนนี้นะครับผมได้ทำการส่งงานที่สี่เสร็จเรียบร้อยนะครับสรุปวันนี้นะ ได้สี่งานนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปรายได้ให้ทุกคนได้ดูกันนะผมทำงานวันนี้เนี่ยวิ่งงานไปทั้งหมดนะครับได้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับเออเป็นไงเปิดหัววันแรกก็ได้สี่ตัวนะ สี่ตัวนี้นะครับผมทำรายได้ไปได้ทั้งหมดสองร้อยสี่บาทนะครับแล้วก็ สองร้อยสี่บาทนี่เป็นค่ารอบนะค่ารอบที่ผมที่ผมวิ่งงานได้นะแล้วก็ได้ทิปมานะครับงานตัวแรกได้ทิปมาสี่สิบบาทนะครับแล้วก็งานตัวที่สองเนี่ยได้ทิปมายี่สิบห้าบาท ส่วนงานตัวที่สามไม่ได้ทิปนะครับแล้วก็งานตัวที่สี่เนี่ยได้ทิปมาทั้งหมดสิบเอ็ดบาทนะครับก็รวมทิปที่ผมได้วันนี้นะทั้งหมดก็ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกบาทนะครับเจ็ดสิบหกบาทกับสองร้อยสี่บาทรวมทั้งหมดผมมีรายได้นะครับวันนี้ทั้งหมด สองร้อยแปดสิบบาทนะครับเป็นไงทุกคน ก็ออกมาวิ่ง ห้าโมงนะห้าโมงถึงสองทุ่มตอนนี้ผมปิดแอปเรียบร้อยแล้วนะครับวิ่งแค่สองทุ่มพอนะมาเปิดหัววันแรกเดี๋ยวทุกคนก็ค่อยๆดูพัฒนาการผมไปแล้วกันนะเหมือนเหมือนเด็กเกิดใหม่ตอนนี้เป็น จี บี ใหม่นะค่อยๆดูพัฒนาการไปนะครับว่าผมจะปั้นแอปให้กลับมาปังเหมือนเดิมได้ไหมนึกถึงเมื่อตอนหลายเดือนที่แล้วที่ผมวิ่ง Grab นะเมื่อก่อนโอ้โหงานแม่งปังอ่ะผมนี่เป็น คนหนึ่งนะที่วิ่งงานแบบ ไม่หยุดอยู่กับที่อ่ะคือไปไปทั่วกรุงเทพนะครับ งานเด้งไปส่งที่ไหนก็ไปจอดรับงานที่นั่นนะครับเด้งเด้งทั่วกรุงเทพได้วันละพันวันละพันถ้าใครที่ พวก พี่ๆที่เข้ามาขับ Grab ใหม่นะก็เข้าไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะที่ผมวิ่ง Grab เอาไว้นะตอนนี้ก็รู้สึกอยากกลับมาวิ่ง Grab ใหม่อีกรอบนะมันเวลาใส่เสื้อ Grab แล้วมันรู้สึกแบบ นึกถึงความหลังอะมันตื่นเต้นดีนะครับก็สนุกดีก็ขับรถเล่นด้วยนะคือถ้าเราคิดในแง่ คิดคิดบวกอะนะ เราวิ่ง Grab เพื่อเป็นอาชีพเสริมใช่ไหม เราวิ่ง Grab เพื่อเป็นอาชีพเสริมเราไม่ต้องวิ่งถึงวันละขนาดนี้ตอนนี้มันก็ไม่ได้ทุกวันหรอกวันละสองร้อยกว่าบาทบางวันก็วันละร้อยนะครับสมมติอ่ะเลิกงานตอนเย็นน่ะเราวิ่งแค่วันละหนึ่งร้อยบาทถ้าคิดบวกนะวิ่งแค่วันละหนึ่งร้อยบาทพอ เดือนหนึ่งอ่ะ ถ้าเราวิ่งทุกวันอ่ะก็สามพันแล้วนะเออจริงป่ะสามพันก็เอาไปทำอะไรได้เยอะนะ เราคิดบวกนะครับเรา Grab เนี่ยเป็นอาชีพเสริมแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมจะไม่นึกถึงเรื่องรายได้นะตอนนี้ขอปั้นแอปให้กลับมาเหมือนเดิมก่อนให้งานมันเด้ง ปังๆเหมือนเดิมก่อนนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยวิ่งแบบหูดับตับไหม้นะล้อไฟลุกก็บอกให้วิ่ง Grab มาก่อนนะตอนนี้ก็อยากให้มันอยากปั้นแอปให้กลับมาเหมือนเดิมนะเพราะว่าถ้ามีโอกาสก็แบบอยากจะกลับมาวิ่งแล้วก็จะได้ทำคลิป ให้พี่ๆได้ดูด้วยนะตอนนี้เนี่ยระบบ Grab มันเปลี่ยนไปเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อการจองรอบหรือว่า พวกการจองรอบแล้วก็อะไรนะแอม เมื่อเย็นเราพูดถึงเรื่องอะไรนะ การจองรอบกับพวกหน้าแอปพวกอะไรที่มันเปลี่ยนไปตอนนี้เรายังไม่รู้นะตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าแอปมันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมต้องค่อยๆศึกษาไปก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับช่วยกดติดตามกดถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะอย่าลืมนะรอติดตามดูพัฒนาการในการปั้นแอปของผมนะว่าต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็ฝากพี่ๆกดติดตามกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ